ใช้ให้คล่องรับรองว่าฟืบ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 อย่างนี้ใช่ไหมครับฟืบฟืบฟืบ เดี๋ยวเราจะวาร์ปมาที่โบสถ์มัลลิกาที่3นะครับ เพื่อที่จะไปจุดวาร์ปด้านหลังโบสถ์นะฮะ นี่นะครับปักหมุดเอาไว้นะฮะ เราก็ควบม้าไปทางด้านหลังได้เลยนะครับ ตรงที่เป็นป่ารกๆนะฮะ แต่สิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับ เราจะต้องมีธนูนะฮะ ธนูแล้วก็มี ติดตั้งเถ้าสงครามยิงแรงไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกธนูนะฮะ ประมาณสัก 70 ดอกได้นะฮะ เพราะว่าในแรกๆเราจะยิงไม่ค่อยแรงนะครับ เราจึงต้องมีเยอะๆ คราวนี้เมื่อเราวาร์ปมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ คือแผนที่ที่เราวาร์ปมา เราจะต้องมา ตรงจุด ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ จะมีทหารม้าราตรีที่ drop เถ้าสงคราม 9 สุนัขนะฮะ นี่นะฮะ เราก็ปักหมุดไว้ตรงนี้เลย บริเวณนี้แหละ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาร์ปมานะฮะ ก็จะมาเจอกับหอคอยจอมเวทนะครับ ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เก็บไอเทมก็สามารถเข้าไปเก็บได้นะฮะ มันช่วยเพิ่มช่อง ใส่เครื่องรางได้นะครับ เอาละ เราจะต้องนอนนะฮะ ให้เป็นเวลากลางคืนนะครับ แล้วเราก็ไป นะ กลางวันเราจะไม่เจอนะฮะ เห็นไหมฮะ จะเห็นทหารม้าราตรีเดินอยู่ตรงนั้นนะครับ ธนูเตรียมพร้อมนะฮะ คราวนี้ในตรงสะพานนะครับมันจะมีรากไม้นะฮะ อยู่สูงๆนะครับเราก็สามารถขึ้นไปได้เลยนะครับ มันจะมีอยู่2จุดนะฮะแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ เราก็เทสดูนะว่าจุดไหนชอบนะครับจุดไหนยิงเร็วนะฮะ คราวนี้เราก็ใช้ธนูนะฮะบวกกับเถ้าสงคราม ยิงแรงนะมันจะทำให้เรายิงไกลนะฮะ แต่ด้วยจุดตรงนี้เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผมจึงต้องหาเปลี่ยนไปจุดฝั่งนู้นนะฮะจะเห็นว่าฝั่งนู้นก็มีกิ่งไม้เหมือนกันนะครับ กิ่งไม้รากไม้นะฮะ ผมจะใช้ความเร็วอยู่ที่300นะครับ เพราะว่าใช้เวลานานมากฮะแต่เราไม่ต้องไปเสี่ยงสู้นะครับเพราะว่าเลเวลเราน้อยมาก แล้วก็เครื่องป้องกันเราก็ไม่มีเลย เขาจะเดินวนไปวนมานะครับแล้วก็จะหยุดนะฮะพอหยุดปุ๊บเราก็ยิงนะครับ แต่พอพลังเขาลดไปสักพักหนึ่งนะฮะ เขาจะมีช่วงหยุด ที่นานขึ้นนะครับเราก็สามารถยิงได้ 5-6 ดอกเลยนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว อีกนิดเดียวน้องธนูพี่จะหมดแล้ว เอามีดปาซ้ำบ้างก็ได้นะฮะ ฟึบ อีกนิดเดียวน้องจะไปสวรรค์ ให้เล็งที่ตัวคนนะครับไม่ต้องเล็งที่ม้านะฮะม้ามันเกิดใหม่ได้นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ Actual War BLOODHOUND'S Step นะครับ เราก็ไปให้ เขาใส่ให้นะครับ ให้คุณลุงฮะใส่เถ้าสงครามไปด้วยนี่เป็นตำแหน่งนะครับผมได้เปิดพรเอาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันนะฮะ มันใช้ได้ดีนะครับในสถานการณ์ที่ ต้องก้าวช้าฮะเช่นในบึงโคลนนะครับในบึงพิษนะฮะ มันช่วยให้เรา โดนพิษน้อยลงนะครับ ผมจะติดตั้งกับดาบกะโหลกกะลานะครับ ดาบห่วยมาก BLOODHOUND'S STEP แบบคลีนนะฮะ ก้าวแบบวับวาบ เราจะมา test กันนะครับ
เทสนะครับ
เป็นไงฮะ โคตรเท่
L2 ฟึบอย่างเงี้ยฮะ
หลบได้แบบ
ถอยหลังฟึบ
อย่างไกลฮะ
อย่างเงี้ยฮะ ว่าไงเพื่อน ฟึบ
มีงงฮะ มีงง
ฟึบ ฟึบ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด
ฟึบ อย่างเงี้ยฮะ
Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ
ฟึบ ฟึบ
ให้เพื่อนๆได้เล่นง่ายๆนะครับ
ฟึบ ว่าไงเพื่อน
ผมจะทำสอนแนวที่แบบว่าทำให้
ว่าไงเพื่อนว่าไง
เล่นง่ายฮะ ไม่ว่าเครื่องของคุณจะมีสเปคแบบไหนนะครับ
ว่าไงเพื่อน เป็นไงฮะเร็วมาก
บางคนก็อยากเล่นนะฮะ แต่เครื่องก็ค่อนข้างกระตุกนะครับ ทำให้ไฟหนักๆไม่ได้นะฮะ
เป็นไงฮะ
ผมก็จะหาวิธี
เร็วมาก
กดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ สนุกกันได้นะครับ อย่างน้อยเราก็ได้เล่นเกมที่คะแนน 10 เต็ม 10 นะฮะ เป็นไงฮะ โคตรเท่เลย อย่างกับเทปแกล็บเลยครับ โอ้โห ถ้าวาร์ปขนาดนี้ พี่ไปเป็นนินจาได้เลยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ